สวัสดีครับท่านผู้ชม คุณรู้ไหมครับว่าผักหูเสือ เป็นพืชสมุนไพรพื้นบ้านที่พบได้ทั่วไปในประเทศไทย และภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หลายคนรู้จักเพียงในฐานะผักเคียงที่รับประทานร่วมกับอาหารพื้นบ้าน เช่น ลาบ น้ำพริก หรืออาหารอีสานบางชนิด แต่ในความเป็นจริงแล้ว ผักหูเสือถือเป็นสมุนไพรที่มีการบันทึกสรรพคุณทางยามาอย่างยาวนาน และยังได้รับการศึกษาวิจัยทางวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ ว่ามีฤทธิ์ทางเภสัชกรรมที่น่าสนใจ ต่อระบบทางเดินหายใจ การอักเสบ และภูมิคุ้มกันร่างกาย วันนี้เราจะมาศึกษาอย่างละเอียดว่า ผักหูเสือมีคุณค่าทางยาที่สำคัญอย่างไร วิธีการใช้ที่เหมาะสมคือแบบใด และข้อควรระวังที่ควรคำนึงถึง
ผักหูเสือ มีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Coleus amboinicus Lowry จัดอยู่ในวงศ์ลามีอาซี เป็นไม้พุ่มขนาดเล็ก ลำต้นอวบน้ำ ใบเดี่ยวสีเขียวเข้ม มีขอบใบหยักคล้ายฟันเลื่อย และมีกลิ่นหอมฉุนเฉพาะตัว ใบสดมีรสเผ็ดร้อนเล็กน้อย ซึ่งเกิดจากน้ำมันหอมระเหยที่เป็นองค์ประกอบสำคัญทางยา
ในงานวิจัยพบว่า ในผักหูเสือมีสารสำคัญหลายชนิด เช่น น้ำมันหอมระเหย Essential Oils ได้แก่ คาวาคลอล ไทมอล และยูจินอล สารฟลาโวนอยด์ สารกรดฟีโนลิก และสารกลุ่มไตรเตอร์พีนอยด์ สารเหล่านี้มีบทบาทสำคัญในการออกฤทธิ์ต้านเชื้อแบคทีเรีย ต้านการอักเสบ ต้านอนุมูลอิสระ และช่วยขยายหลอดลม
ตามตำรายาไทย ผักหูเสือถูกนำมาใช้เพื่อ 1. บรรเทาอาการไอ มีเสมหะและเจ็บคอ ใช้ใบสดคั้นน้ำดื่มหรือเคี้ยวสด 2. รักษาโรคหอบหืด ใบสดคั้นน้ำผสมเกลือเล็กน้อย ใช้จิบเพื่อลดอาการหอบ 3. แก้ปวดศีรษะและลดไข้ ต้มน้ำดื่มหรือต้มน้ำสูดดมไอน้ำ 4. ขับลม แก้อาการท้องอืดท้องเฟ้อ รับประทานเป็นผักสดร่วมกับอาหาร 5. แก้พิษจากแมลงกัดต่อย ใช้ใบสดตำพอกบริเวณที่ถูกกัด
งานวิจัยทั้งในประเทศและต่างประเทศยืนยันว่า สารคาร์วาครอลและไซมอลมีฤทธิ์ขยายหลอดลม ลดการอักเสบของเยื่อบุทางเดินหายใจ สารฟลาโวนอยด์มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ ลดความเสี่ยงการเกิดโรคเรื้อรัง สารสกัดจากผักหูเสือ แสดงฤทธิ์ต้านเชื้อแบคทีเรีย เช่น Staphylococcus aureus และ Escherichia coli บางการศึกษาเสนอว่าอาจช่วยลดความเสี่ยงของโรคข้อเสื่อม โดยลดสารก่อการอักเสบในข้อ
วิธีการใช้ที่เหมาะสม 1. ใบสด รับประทานสด 2-3 ใบต่อวันคู่กับอาหาร
2. น้ำคั้น ใบสด 5-10 ใบ คั้นน้ำ ผสมเกลือเล็กน้อย จิบเพื่อบรรเทาอาการไอหรือหอบหืด
3. ชาสมุนไพร ใบสด 10-15 ใบ ต้มกับน้ำ1แก้ว ดื่มขณะอุ่น วันละ 1-2 ครั้ง
4. ใช้ภายนอก ใบสดตำพอกเพื่อบรรเทาอาการแมลงกัดต่อย ข้อควรระวัง ผู้ที่แพ้น้ำมันหอมระเหย หรือมีกลิ่นฉุน อาจเกิดอาการเวียนศีรษะหรือคลื่นไส้ ไม่ควรใช้ในปริมาณมากต่อเนื่องเป็นเวลานาน เพราะอาจระคายเคืองต่อกระเพาะอาหาร สตรีมีครรภ์และสตรีให้นมบุตร ควรหลีกเลี่ยงการใช้โดยไม่ปรึกษาแพทย์ ไม่ควรใช้เป็นการรักษาหลักทดแทนยาแผนปัจจุบัน ควรใช้เป็นการเสริมร่วมเท่านั้น สรุป ผักหูเสือ เป็นสมุนไพรที่น่าสนใจทั้งในมิติของภูมิปัญญาไทย และวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ จากตำรายาไทยที่ใช้รักษาโรคทางเดินหายใจ แก้ไอ ขับเสมหะ และลดไข้ มาสู่การวิจัยที่ยืนยันถึงฤทธิ์ต้านการอักเสบ ต้านเชื้อโรค และเสริมภูมิคุ้มกัน อย่างไรก็ตาม การใช้สมุนไพรควรอยู่ในขอบเขตที่เหมาะสม และไม่ควรละเลยการปรึกษาแพทย์ ในกรณีที่มีโรคประจำตัว หรืออาการรุนแรง ผักหูเสือจึงเป็นตัวอย่างของสมุนไพรใกล้ตัว ที่มีคุณค่ามากกว่าที่หลายคนเคยรู้จัก
เป็นอย่างไรบ้างท่านผู้ชม หากท่านสนใจเรื่องสมุนไพรไทยและการแพทย์แผนไทย อย่าลืมติดตามช่องสมุนไพรพื้นบ้าน เพื่อรับความรู้ที่ถูกต้องและมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์รองรับ และหากท่านมีประสบการณ์การใช้ผักหูเสือในด้านใด สามารถแบ่งปันไว้ในความคิดเห็น เพื่อเป็นข้อมูลร่วมกันได้ครับ สวัสดีครับ